นายกเทศมนตรีตำบลทับมา แถลงนโยบายต่อสภาเทศบาล ย้ำมุ่งพัฒนาท้องถิ่น ตอบสนองความต้องการ และเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชนในพื้นที่ วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง นายปัญญาล้นล้ำ ประธานสภาเทศบาลตำบลทับมา เป็นประธานเปิดการประชุมสภาเทศบาลตำบลทับมา สมัยสามัญ สมัยที่ สอง ครั้งที่ หนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวาระที่สำคัญคือ การแถลงนโยบายของนายกเทศมนตรีตำบลทับมา หลังเข้ารับตำแหน่ง โดยมีนโยบายทั้งหมด แปด ด้าน นายสุทินแก้วประถม นายกเทศมนตรีตำบลทับมา เปิดเผยว่า นโยบายที่ตนได้แถลงต่อสภาเทศบาลตำบลทับมาดังกล่าว ได้วางอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่อยู่ในปัจจุบัน ทางด้านการบริหารงาน ด้านการพัฒนาเมือง ด้านการส่งเสริมเศรษฐกิจและการค้า ด้านการศึกษา ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ด้านสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ด้านสังคมและความเข้มแข็งของชุมชน และด้านการกีฬา ศาสนา วัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น เพื่อให้สามารถดำเนินงานตามนโยบายที่กำหนดไว้ให้สำเร็จ จึงจะต้องดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาการบริหารราชการให้สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง อย่างเต็มกำลังความสามารถ เพื่อให้การบริหารงานของเทศบาลตำบลทับมา เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชนต่อไป
บัดนี้กับผมนายสุทินแก้วสมตำแหน่งนายกเทศมนตรี ตำบลทับมาได้กำหนดนโยบายในการบริหารราชการของเทศบาลเทศบาลตำบลทับมาขึ้น สิบปี และจะมีขึ้นต่อไปในอนาคตอีกสิบปีข้างหน้า ในการเข้ารับหน้าที่บริหารราชการเทศบาลตำบลทับมา กับผม จะรักษาไว้และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทั้งจะซื่อสัตย์สุจริตและปฏิบัติตามหน้าที่ เพื่อประโยชน์ของท้องถิ่นรอผลนับตั้งแต่วันเลือกตั้งแล้วนั้น อาศัยอำนาจตาม